สวัสดีครับ พบกับ Sportbar News วันนี้ Sportbar News จะมารายงานผลการแข่งขันและตารางคะแนน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ครับ ผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ กาลาตาสรายเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยปีศาจแดงออกนำไปก่อน 2 ประตู จากอเลฮันโดร กานาโชในนาทีที่ 11 และบรูโน่ เฟร์นันเดสในนาทีที่ 18 ในนาทีที่ 29 กาลาตาสรายก็ตามมาเป็น 2 ประตูต่อ 1 จากฮาคิมซีเยก เริ่มครึ่งหลังปีศาจแดงออกนำอีกครั้งในนาทีที่ 55 จากสกอตต์แม็กโทมิเน จากนั้นในนาทีที่ 62 ฮาคิมซีเยกก็แผลงฤทธิ์อีกครั้งทำประตูให้กาลาตาสรายไล่ตามมาเป็น 3 ประตูต่อ 2 และแล้วในนาทีที่ 62 เจ้าถิ่นกาลาตาสรายก็ตามตีเสมอปีศาจแดงได้สำเร็จ จากการทำประตูของคาเรมอัคทรูโคกู ทำให้จบเกมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าเสมอกับกาลาตาสรายไป 3 ประตูต่อ 3 คู่ถัดมาเซบีย่าเปิดบ้านแพ้ให้กับ PSV ไอโฮเฟนไป 2 ประตูต่อ 3 บาเยิร์นมิวนิกเสมอกับ FC โคเปนเฮเกนไป 0 ประตูต่อ 0 เรอัลมาดริดเอาชนะนาโปลีไป 4 ประตูต่อ 2 เรอัลโซเซดาดเสมอกับเรดบูลซาบวกไป 0 ประตูต่อ 0 FC บราก้าเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป 1 ประตูต่อ 1 อาร์เซนอลถล่มลองไป 6 ประตูต่อ 0 โดยทีมปืนใหญ่ได้ประตูจากคายฮาแวสในนาทีที่ 13 กาเบรียลเชซุสในนาทีที่ 21 บูกาโยซาก้าในนาทีที่ 23 กาเบรียลมาเตเนลี่ในนาทีที่ 27 มาตินโอเดกาดในนาทีที่ 45 บวก 1 และจอร์จินโยยิงจุดโทษปิดท้ายในนาทีที่ 86 และเบนฟิก้าเสมอกับอินเตอร์มิลานไป 0 ประตูต่อ 0 ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ในกลุ่ม A บาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูง โดยลงแข่ง 5 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครมี 13 คะแนน ตามมาด้วย FC โคเปนเฮเกนลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 5 คะแนน อันดับ 3 เป็นทางด้านกาลาตาสราย ลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 5 คะแนน และอันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 4 คะแนน ทำให้ในนัดสุดท้ายที่ทีมปีศาจแดงจะต้องพบกับบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาจะต้องเอาชนะทีมเสือใต้ให้ได้สถานเดียว เพื่อที่จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบถัดไป ถัดมาที่กลุ่ม B อาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงโดยลงแข่ง 5 นัด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 12 คะแนน ตามมาด้วย PSV ไอโฮเฟนโดยลงแข่ง 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 8 คะแนน อันดับ 3 ลองส์ลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 5 คะแนน และอันดับที่ 4 เซบีย่าลงแข่ง 5 นัด เสมอ 2 แพ้ 3 ยังไม่ชนะใครมี 2 คะแนน ถัดมาที่กลุ่ม C เรอัลมาดริดยังคงฟอร์มแรงต่อเนื่องสมเป็นเจ้ายุโรป โดยลงแข่ง 5 นัด ชนะรวดมี 15 คะแนน ตามมาด้วยนาโปลี โดยลงแข่ง 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 7 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นบราก้า ลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 4 คะแนน และอันดับที่ 4 อูนิโอนเบอร์ลิน ลงแข่ง 5 นัด เสมอ 2 แพ้ 3 ยังไม่ชนะใครมี 2 คะแนน และปิดท้ายด้วยกลุ่ม D เรอัลโซเซดาดยังคงนำเป็นจ่าฝูง โดยลงแข่ง 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 11 คะแนน ตามมาด้วยอินเตอร์มิลานที่ลงแข่ง 5 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมี 11 คะแนนเช่นเดียวกัน อันดับที่ 3 เรดบูลซาลบวก ลงแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 4 คะแนน และอันดับที่ 4 เบนฟิก้า ลงแข่ง 5 นัด เสมอ 1 แพ้ 4 ยังไม่ชนะใครมี 1 คะแนน ซึ่งในนัดถัดไปจะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ที่จะทำการแข่งขันกันในคืนวันอังคารที่ 12 ธันวาคม และคืนวันพุธที่ 13 ธันวาคม และจะเป็นนัดชี้ชะตาว่าทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบถัดไป ร่วมลุ้นไปกับ Sportbar News กันได้ครับ